สวัสดีครับพบกับผมเฟรโดต่อตั้งครับวันนี้เข้าครัวมาทำ น้ำยากะทิตีนไก่ไปกินกับขนมจีนครับ อหอมมากครับวิธีทำก็ทำง่ายๆ นะครับ เดี๋ยวมาทำด้วยกัน นะครับตามผมมาเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เติมน้ำลงไปก่อนครับ เติมน้ำเปล่าลงไป ผมจะลองใช้สักประมาณ สี่ขวดหกร้อยมิลนะก็ประมาณสอง สองลิตรสี่ โอเค สี่ขวดครึ่ง ใช้น้ำเปล่าสี่ขวดครึ่งลงไปนะครับเดี๋ยวเราปิดไฟ โอเคเครื่องของเรานะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นพวกอกไก่ นะครับ ตีนไก่ กระเทียมหอมแดงตะไคร้กระชายพริกแห้งนะครับ ใส่เครื่องลงไปเลยครับกระเทียมหนึ่งหัวครับ หอมแดงใส่ลงไปเลย ชอบมากก็ใส่มากชอบน้อยก็ใส่น้อยครับ กระชายเหมือนกันครับ พริกแห้ง แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ นะครับเอาไปหั่นก่อน ใส่ลงไปเลยแล้วก็เกลือแกงเกลือแกง ประมาณสัก สองช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยครับ สักครึ่งทัพพี อกไก่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะครับใส่ลงไปเลย ผมใช้ อกไก่สี่ชิ้นนะครับ อยากกินแบบน้ำข้นๆแล้วก็ตีนไก่ครับ ใส่ไปเลยโลนึงนะครับตีนไก่ โอเค เรียบร้อย ไม่ต้องคนนะครับใส่ลงไปเลย เราก็รอให้ หม้อมันเดือดครับ เราค่อยมา ทำขั้นตอนต่อไป เนี่ยครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับมันก็จะเริ่มมีฟองขึ้นมาเราต้องช้อนฟองพวกนี้ออกนะครับ ถ้าเราไม่ช้อนออกเนี่ยมันจะคาว เนี่ย ฟองพวกนี้จะเหมือนกับเป็นพวกคาวไก่ นะครับ ตักออกให้หมดเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับ การทำอาหารไม่ต้องรีบนะครับ ใจเย็นๆนะฮะทำอาหาร ทำได้ง่ายๆครับ ทำได้ง่ายๆเลย ทำตามผมทำนี้ก็ รับรองครับ อร่อยแน่นอน เนี่ยครับ นะน้ำเริ่มเดือดแล้วครับ เดือดปุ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 ดเลยนะครับ อืมส่งกลิ่นหอมนะฮะหอมพวกกระชายหอมตะไคร้ ฟองมันจะลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ก็ช้อนทิ้งไปนะครับฟองมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันก็จะน้อยลงครับแล้วเราช้อนออก ทีนี้เราก็รอไก่เราสุกแค่นั้นเองครับนี่ครับให้มันน้ำมันเดือดไปเรื่อยครับ นี่ครับน้ำเดือดมาพอสมควรแล้วครับเดี๋ยวเรา มาดูว่าอกไก่ สุกหรือยังนะครับ ตีนไก่ก็เริ่มที่จะไปเปื่อยแล้ว นะครับอกไก่น่าจะสุกแล้ว นะครับ โอเค อกไก่เราสุกแล้วเราก็จะ ตักขึ้นมานะครับ นี่เราผมใช้ อกไก่ไปสี่ชิ้น ส่วนตีนไก่เราก็ต้มไปเรื่อยๆนะครับต้มไปให้เปื่อยเรื่อยๆ เครื่องที่เราต้มโดยพร้อมกับไก่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปตำใส่กับเนื้ออกไก่ นี้เนื้ออกไก่ที่เราต้มนะครับแล้วนี่ก็เครื่อง เราจะมาตำใส่กันครับ ครับต่อไปเราก็จะมา ตำเครื่องกับเนื้ออกไก่นะฮะเนี่ยเรา ตักขึ้นมาจากหม้อนะครับ หั่นกระชายก่อนนะครับ เดี๋ยวพริกเนี่ยเราก็ใส่ลงไปในครกเลย ส่วนหอมแดงกับ พริกแห้งใส่ไว้ในครกเลย กระชายก่อน ชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่คนนะครับสำหรับกระชายบางคนเขาก็ชอบอย่างผมเนี่ยชอบกินกระชายแต่คนที่ไม่ชอบก็ใส่สักสองสามอันก็ได้ อันนี้ก็เป็นกระเทียมแกะออกจากแล้วก็บีบยอดมันตอนนี้มันมันสุกแล้วเละแล้วบีบมันก็จะวิ่งออกมาเลย ใส่เข้าไปในครกครับ เดี๋ยวไงเราตับนี่ก่อนดีกว่า ที่ต้องตำก่อนเพราะว่า เดี๋ยวถ้าเราตำพร้อมกับเนื้อเนี่ยบางทีกระชายมาอยู่ในเนื้อไก่แล้วมันจะ ตำไม่แหลก โอเค เรียบร้อยครับ เละ เนี่ยครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะต่อไปเราก็จะใส่ อกไก่ลงไปนะครับ หั่นเลยครับ แยกหนังเอาไว้ก่อน อันนี้ที่เป็นเนื้อไก่ก็ ต่อไป ผมชอบกินน้ำขนมจีนข้นๆ ส่วนหนังเราก็ หั่นเก็บไว้ นี่ไปใส่ในหม้ออีกที ต่อไปแล้วก็ ตำครับ ทำอกไก่ เอามือป้องเอาไว้ครับป้องปากครกเอาไว้ เพื่อไม่ให้มันกระเด็นออกไป ได้ที่แล้วครับ มันก็จะเป็น เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นก้อนแบบนี้นะครับเข้ากันแล้วนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมเข้ากันแล้วนะครับโอเคเราตำ เนื้อไก่ กับเครื่องรวมกันเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ไปใส่หม้อครับ ตักใส่หม้อ ที่ทำน้ำนี่เลย ข้นๆเลย เราไม่ต้องล้างครกนะ <laughs> เห็นไหมฮะ นี่แล้วมันก็โดนพอโดนน้ำร้อนแล้วมันจะฟูนะคนให้มันแตกออกจากกันนะฮะ งั้นจะจับตัวเป็นก้อนๆน้ำข้นๆครับ ข้นๆเลยนะครับ ก็หนังไก่เราก็ใส่ลงไปเลยครับ ไป นี่ฮะทำได้ง่ายๆครับ ใครๆก็ทำได้ครับใกล้จะเสร็จแล้วครับนี่รอนี่เดือดนิดนึงปล่อยไว้แป๊บนึงครับ ครับต่อไปเราจะมาคั่ว พริกแกงกันนะครับใส่น้ำมันไปเลี้ยงนิดนึง นะครับใส่น้ำมันพืชเลี้ยงนิดนึงนะครับ อันนี้ใช้ไฟเบานะไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับแล้วก็ผมใช้ พริกแกงสำเร็จรูปเลยนะครับแต่แค่ครึ่งซองนะ เพราะว่าถ้าใช้ทั้งหมดทั้งซองเนี่ยมันจะเผ็ดเกินไปนะฮะ ใช้ครึ่งหนึ่งกำลังดี บางคนชอบเผ็ดมากก็ ใส่ได้ตามใจเลย ครับ พอเริ่มหอมนะครับแล้วก็เติมกะทิลงไปนะครับตอนนี้ที่ผมก็ใช้ซื้อกะทิสำเร็จรูปมาง่ายดี เติมลงไปหน่อยนึงนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับสีออกมาแล้วครับ เห็นไหมครับสีสวยไหมครับ นี่ คนแล้วก็ตีให้มันแตกก่อนนะครับ นะครับหอมมากนะครับสำหรับคนที่ชอบ น้ำยากะทิ นะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มละลายแล้ว นะฮะ ดูดกะทิเข้าไปหมดนะครับแล้วมันก็จะเหลวลงไป นะครับคั่วพักหนึ่งครับ เติมไปอีกหน่อยนึงครับ ครับ เดี๋ยวพอมันเริ่มงวดมันก็จะ แดงยิ่งขึ้นแล้วมันมันก็จะออกมา ผมชอบให้มันแตกมันนะครับ คือสูตรของผมผมทำให้มันแตกมัน แต่บางคนเขาไม่ชอบแบบแตกมัน ผมชอบแบบแตกมันคือให้มันมีมันลอยอยู่หน้าน้ำยาครับช่วงนี้เราก็เพิ่มไฟได้ ดูฟังเสียงสิครับ กลิ่นเริ่มโชยออกมาแล้วครับเป็นไงครับสีสวยไหมครับ พอไปลงอยู่ในหม้อน้ำยาเนี่ย มันก็จะลอยขึ้นมาครับเป็นน้ำมันนะ ทีนี้สีมันก็จะสวยงาม เดี๋ยวพอมันงวดมันก็จะ มีน้ำมันแตกมันนะฮะนี่เขาเรียกว่าแตกมันมีน้ำนี่ครับ มันอยู่อากาศแล้วมันจะเป็นตาน้ำมันออกมาเลย เริ่มแดงส้มแดง สีแกงเผ็ดนะครับ นี่ครับ มันแตกมันออกมานะครับผมชอบแบบนี้นะครับ โอเค ได้แล้วครับ พอน้ำยาเรา เริ่มเดือดอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ใส่กะทิลงไปเลยครับ แล้วก็คนสักหน่อยนึง กะทิลงไปข้างล่างนะครับสีเหมือนน้ำนมเลย นี่ครับ สีสวยไหมครับ ทำได้ง่ายๆนะครับ ทำตามวิธีผมนี้ง่ายๆเลยนี่เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับนี่พอเริ่มเดือดขึ้นมาแล้วก็ คนสักหน่อยหนึ่งครับ อืม เดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่าต้องปรุงอะไรเพิ่ม ทีนี้ของใครรสไหนก็ ปรุงมาตามใจนะครับ ตอนปรุงนี่ก็รสใครรสปากใครปากมันนะครับ บางคนลิ้นคนเรามัน ชอบไม่เหมือนกันนะครับ ก็เอาที่ถูกปากของของของท่านผู้ชมแล้วกัน พอปรุงได้ที่แล้วเราก็ใส่ พริกแกงที่เราคั่วไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูสีกันนะครับ มันจะลอยขึ้นข้างหน้านะลอยขึ้นข้างบน เนี่ยแล้วก็คน คนให้พริกแกงแตก อืมนะครับสีน้ำเปลี่ยนไปแล้วฮะ อืมข้นๆเลยครับ นี่ข้นๆเลยนะฮะเห็นไหมครับ ก็จะมีสีส้มๆลอยขึ้นมาครับคนให้เข้ากันนะครับ อ่าตีนไก่เราก็เปื่อยกำลังดีแล้วนะครับผมสีกำลังนี้กำลังดีแล้วครับสีขนาดนี้ สีสวยแล้วครับสีแดงๆส้มๆหน่อยๆชิมสักนิดนึงนะ อืม ยอดแล้วครับ เนี่ยขาไก่เปื่อยๆนะครับเปื่อยแล้วครับขาไก่ นี่ครับ ขาไก่เปื่อยๆเลย ครับสำหรับท่านที่ชอบเลือดไก่เลือดหมูนี่ก็ใส่ได้นะครับแต่ผมก็ชอบนะ นี่ตีนไก่เปื่อยๆเลือดไก่เข้ามาด้วยนะฮะ นี่ครับ ข้นมากเลยฮะ นี่ครับ ข้นมากเลยครับ น่ากินไหมครับเนี่ยครับ มีทั้งเลือดไก่มีทั้งตีนไก่เปื่อยๆฮะ เนื้อไก่เยอะๆน้ำข้นๆนะเดี๋ยวรอให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งครับ พอเรา ทิ้งไว้ให้น้ำมันเดือดแล้วแล้วก็ผมนะใครจะใส่ไม่ใส่ก็แล้วแต่นะครับแต่ผมจะใส่นะ ต้นหอมสดนะครับ เนี่ยใส่ลงไปเลยครับ หั่นเป็นท่อนๆนะครับเนี่ย หอมสด แล้วก็ตบท้ายนะครับสุดท้ายนะฮะใบมะกรูด นะครับเนี่ยฮะใบมะกรูดนะครับฉีกออกจากกลางกลางใบของมันนะฮะ แล้วถ้าให้ดีให้หอมดีนึงขยำนิดนึงนะครับ ขยำ เนี่ยฮะขยำให้น้ำมันหอมระเหยมันออกมาแล้วก็ใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับน้ำยา น้ำยากะทิขาไก่นะครับ ทำง่ายๆครับไม่กี่ขั้นตอนเองนะใช้เวลาประมาณแค่ชั่วโมงกว่าๆใครสนใจก็เอาวิธีผมไปใช้ก็ได้นะครับเอาไปดัดแปลงหรือว่าอะไรก็ได้ ครับเสร็จแล้วฮะน้ำยากะทิตีนไก่ อ่าเสร็จแล้วครับน้ำยากะทิตีนไก่ หอมๆสีที่สวยนะครับตีนไก่เปื่อยๆนุ่มๆทำได้ง่ายๆครับ วัตถุดิบก็หาได้ทั่วไปตามท้องตลาดของบ้านเรา ขอขอบพระคุณทุกการรับชมทุกวิวเลยนะครับ ในรายการของเฟอร์โดต่อตั้งครับ นะครับตอนนี้เรามีช่อง YouTube ใหม่นะฮะชื่อว่าช่อง db ยี่สิบสอง ถ้าเห็นว่าคลิปนี้พอจะเป็นประโยชน์ ทางช่อง db ยี่สิบสอง ของเราก็รู้สึก ปลื้มใจแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของช่อง db ยี่สิบสอง แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง db ยี่สิบสอง ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคภัยทุกอย่าง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ